สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจำเป็นจะต้องออกมาพูด ในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเป็นการปลุก เร้ากระตุ้น พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ให้สำนึก ถึงตนเอง สำนึกถึงลูกหลานปู่ย่าตายาย ของเรา ในอนาคต หากเรายัง ปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเว้นอยู่อย่างนี้อนาคตเราจะลำบาก อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วง เพราะณเวลานี้คนไทยก็ลำบากกันอย่างมากมายแล้ว อันเนื่องมาจากถูกแย่งอาชีพ เมื่อวาน ผมได้บอกไปว่า ถ้าจะให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น ในระบอบของการค้าการขายในประเทศเนี่ย ไม่ยาก แค่รัฐบาลทำงานอย่างจริงจังเจ้าหน้าที่รัฐทำงานอย่างเต็มที่ ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ และไม่คิดทำลายชาติ ด้วยการสั่งหยุดทุกพื้นที่กวดขันกวาดล้างจับกุม กรณีที่ต่างชาติต่างด้าวนะ ค้าขาย แค่นี้จบฮะเศรษฐกิจไทยดีขึ้นอย่างแน่นอน นั่นคือสิ่งที่ผมได้แนะนำ รัฐบาล แนะนำเจ้าหน้าที่รัฐไป แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดนั่นก็คือ ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ในขณะนี้ก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแผ่นดินไทย <coughs> และ ไม่ว่าจะมีกระแสออกมากล่าวหาสถาบันและทหารอย่างไร ผม เต่านินจา ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าผมจะยืนเคียงคู่เคียงข้าง สถาบันและทหารตลอดไป ถึงอย่างไรก็จะไม่เลิกที่จะรักเคารพเทิดทูนสถาบัน อันเป็นที่รัก และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เช่นเดียวกัน ประเทศนี้จะมีคนจ้องที่จะทำลาย จ้องที่จะด้อยค่าสถาบันทหาร มากมายอย่างไร ผมก็ยังจะยืนเคียงข้างทหารอย่างไม่คลอนแคลน เพราะทหารคือ ผู้ปกป้องประเทศไทย ทหารคือ ผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนชาวไทยที่แท้จริง หากไม่มีทหาร ปัญหาต่างๆรอบประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดน ปัญหาการขนยาเสพติด ปัญหาการแบ่งแยกดินแดน และปัญหาก่อความไม่สงบในประเทศ เราจะปกป้องกันอย่างไร นักการเมืองก็ดีแต่พูด ดีแต่ด้อยค่า แต่เมื่อเกิดปัญหา คนเหล่านี้ไปอยู่หน้าที่ใด บางคนออกมาพูดว่า ทหารมีไว้ทำไม แล้วตอนนี้มึงหายหัวไปไหน นี่ไง คือสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านั่นคือวาทกรรม ที่หลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชน และคนไทยเองก็ต้องมีสติ ด้วยเหตุนี้ผมเต่านินจา จึงขอยืนเคียงข้างสถาบันเบื้องสูง และสถาบันทหารตลอดไป ดังภาพที่ปรากฏในขณะนี้ เมื่อยามที่ประชาชนได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเรื่องหรือเหตุใดๆก็ตาม ในหลวงรอสิบ สมเด็จพระราชินี ของเรา จะต้องช่วยเหลือในทันทีนั่นก็คือ แจกของพระราชทานเพื่อบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อน และ ที่ต้องมี ก็คือครัวพระราชทาน ในขณะที่ประชาชนประสบปัญหาชะตากรรมอุทกภัยหรือเกิดปัญหาภัยพิบัติใดๆก็ตาม พร้อมกับหน่วยทหาร ที่ถึงทันทีทำทันทีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นจึงอยากขอให้โปรดอย่าคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอีกต่อไป กรุณาช่วยกันโพสต์ ให้แพร่หลาย กรุณาพยายามแชร์ให้มากที่สุด ไปให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้รับทราบและเข้าใจ ต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และคุณงามความดีของเหล่าทหารหาญของชาติ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร ของพระราชา และทหารของประชาชนให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเป็นภาพข่าวที่จะไม่ปรากฏหน้าสื่อ ไม่ว่าโรงครัวพระราชทาน และทหารที่ออกมาช่วยผู้ประสบภัย นี่คือความจริงของประเทศไทยวันนี้ ก็ขอให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าตระหนักเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่ว่ายามทุกข์ยามเดือดร้อน ในหลวงพระราชทานช่วยทหารมาช่วย แต่พอน้ำแห้ง พ้นความเดือดร้อนพ้นความทุกข์ยากก็ลืม สิ่งที่เคยได้รับความช่วยเหลือกลับแห่ไปกราบไปไหว้ ไปร้องห่มร้องไห้กับนักการเมือง จึงอยากจะเตือนคนไทยทุกๆคนให้ทราบว่า เราจะต้องมีความมุ่งมั่น เราจะต้องมีความจงรักภักดี ต่อตนเองต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองและต่อลูกต่อหลานของเรา เพราะทุกสิ่งนั้นคืออนาคตของลูกหลานไทยนักการเมืองเมื่อได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็ลืม ประชาชนดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย กับนักการเมืองไทย จึงขอให้ประชาชนชาวไทยจงตรึกตรองให้ดีๆก่อนที่เราจะไม่มีแผ่นดินที่จะซุกหัวนอน อันมาจากการกระทำของบรรดานักการเมืองที่โกงชาติกินแผ่นดินขนต่างด้าวเข้ามาทำลายทั้งเศรษฐกิจทำลายทั้งความมั่นคงความเป็นอยู่ขณะนี้ จึงขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคน ทุกๆหมู่เหล่า ขอขอบใจประชาชนของพระราชาที่ออกมาปกป้องสถาบัน เป็นพลังและกำลังใจให้กับทหารหาญของชาติของพระราชาและของประชาชนด้วยความจริงใจของกระผมเต่านินจา ครับ